เธอคงพอรู้ ในสิ่งเหล่านี้ โดยไม่มีถ้อยคำบอกไว้ เธอคงพอรู้ จากทุกความเป็นไป ในวันที่สองเราใกล้กัน แม้ในวันนั้น ยังยืนเพียงฝัน เป็นแค่เพียงเมื่อวานผ่านไป เธอคงพอรู้ ไม่ว่านานเพียงใด ไม่นานเกินไปให้ใจฉันจำ จะเก็บมันเอาไว้ในใจ เมื่อครั้งมีเธอ และฉัน รู้สึก ครั้งนี้ยังไง ให้เป็นความคิดถึง แม้นานเท่าไร เธอจะอยู่ในใจ เป็นเรื่องจริงในความทรงจำ จะเก็บมันเอาไว้ในใจ เพราะฉัน ไม่อาจฝืนย้อนวันคืน ให้หวนได้ไหม ทำได้เพียงคิดถึง นับจากนี้ไป เธอจะอยู่ในใจ เป็นเรื่องจริงในความทรงจำ จะเก็บมันเอาไว้ จะเก็บมันเอาไว้